แตนแตนแตน คุณแม่แกะให้น้องเบสแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันแม่ยังไม่เห็นนะว่ามันคืออะไรแล้วน้องเบสจะได้สีอะไร สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวขนม Barbie ฟรีกิ๊บติดผมไฮไลท์เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าน้องเบสจะได้อะไร น้องเบสวันนี้แม่มีของมาเซอร์ไพรส์น้องเบสด้วยนะคะ แตนแตนแตน อ่ะนั่งลงดีๆลูกนั่งลงดีๆอันนี้คืออะไรรู้ไหม มันคือเดี๋ยวคุณแม่ดูให้นะเต้นเต้นเต้น Barbie น่ะแต่ว่ามันจะ
Barbie เหรอ
แถมไฮไลท์กิ๊บติดผมไฮไลท์
แม่ แม่จ๋า
นะคะตัวนี้จะเป็นกิ๊บติดผมไฮไลท์นะคะ
แม่ จ๋า แม่คะแกะให้หนูหน่อย
เดี๋ยวมาดูกันว่า ได้เดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องเบสจะได้นี่กิ๊บติดผมไฮไลท์สีอะไรนะคะมีสีม่วงสีเหลืองสีฟ้าสีชมพูสีบรอนเทาสีเขียวอะไรประมาณนี้เขียวเหนียวซับ
หนูจะได้ ชมพู
เดี๋ยวมาดูกันน้องเบสจะได้กิ๊บติดผมอะไรมันเป็นกิ๊บติดผมแล้วมีผมที่เป็นแบบเหมือนไฮไลท์อะค่ะลูก
ไหนหรอ
ใช่อะ
แล้วก็มีขนมมาด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวคุณแม่แกะให้ดูนะว่าน้องเบสจะได้อะไรมาลุ้นกันนะคะโอเคค่ะ คุณแม่แกะให้น้องเบสแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันแม่ยังไม่เห็นนะว่ามันคืออะไรแล้วน้องเบสจะได้สีอะไรเป็นกิ๊บติดผมแบบเป็นไฮไลท์
ที
สีเขียว <laughs> ใช่เปล่าสีเขาบอกสีเขียวหรือสีฟ้าน่ะสีเขียวเหนียวซับ <laughs> อะไรเป็นกิ๊บติดผมสีเขียวอะค่ะลูกเดี๋ยวแม่มาลองทำแบบเป็นแบบว่า เป็นไฮไลท์ผมอะเดี๋ยวมาดูกันนะคะเขามีมา กิ๊บเดียวเนาะมากิ๊บเดียวนี่เป็นแบบนี้ค่ะ
ให้หนูกินหน่อย
ใช่ใช่ใช่เอาใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวคุณแม่ลองทำให้นะคะใจเย็นๆค่ะ
แกะหน่อย
<laughs> น้องเบสชอบไหมคะลูก และข้างในมีบิสกิตกลิ่นนมอีกแล้วนะคะก็จะแถมจะเป็นแบบไฮไลท์แบบนี้มานะคะ Barbie นะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
อะไรอ่ะอะไรเท่งอ่ะอะไรอ่ะเป๊ะหรอ
ใช่มันเป็นประมาณนี้ค่ะลูกสีเขียวอ่ะ ใช่ เมียจะได้ตัว
มันนุ่มนิ่ม
มันนุ่มนิ่มเลยเนาะ
ติดให้น้อง
เมียจะได้ตัวนี้อ่ะสีเขียวเหนียวซับ
แม่ แม่
เดี๋ยวมา
จะให้หนูหน่อย
ลองติดกันแต่เขาจะติดเป็นแบบนี้แต่ว่าห่อหนึ่งเนี่ยมีให้มาแบบเดียวนะคะมีให้กิฟมาเนี่ยอันเดียว <laughs> แต่ต้องไปดูอีกห่อหนึ่งมันจะได้เสมอกันสองข้างเนอะลูกอันนี้วันนี้เรามาติดลองติดข้างเดียวก่อนโอเคไหมคะ เดี๋ยวเรามาติดกันอันนี้เขาจะติดตัวอย่างเขาอ่ะจะติดข้างหลังไงเดี๋ยวเรามาติดข้างหน้าดูว่าเป็นยังไงโอเคค่ะ คุณแม่ก็ลองติดน้อยให้น้องเบสดูแล้วนะคะ ด้านหลังเนี่ยของเขา
หิวแล้ว
ค่ะเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะคะ
ขนมอ่ะ แม่
ไฮไลท์ไฮไลท์
หนูอยาก กิน
อันนี้กินขนมนี่จะเป็นประมาณนี้ไฮไลท์
แม่จะกินขนม
แต่ว่ามันจะมีติดข้างหลังด้วยเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันมีให้มาแค่อันเดียว
แค่ ที่
อ่ะ
ห้า
เดี๋ยวมาลองดู
นม เอ็น
เรียนดูสิเนี่ยเป็นไฮไลท์สีเขียวเนี่ยผมแบบเป็นสีเขียวไฮไลท์อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ <laughs> นี่คุณแม่ก็ลองทำให้ใหม่ดูนะอันนี้จะลองดูก่อน ลองดูก่อนติดว่าจะเป็นประมาณไหนนะคะเนี่ยจะเป็นสีผมไฮไลท์ประมาณนี้
แกะ ห้า นมหน่อย
ได้ได้ได้ลูกจะกินบิสกิตกินนมแล้วนะคะ นี่บิสกิตกินนมก็อยู่ในนี้
เจ็บเจ็บ
บิสกิตกินนมนะคะตัวนี้แกะออกมา ก็จะเป็นแบบนี้
แม่ แม่ แม่
ไหนลองชิมอร่อยไหมลูก
แม่โบเลยอ่ะ
ฮะ
ดูสิ แม่แม่มองแม่
เหมือน จ๋า
กล้องให้มองเห็นไปหน่อยจ้ะ
จ้า เห็นไหมคะ
ว้า
<laughs> อร่อยไหมคะลูก
อร่อย
มันเป็นรสชาติแบบไหนแม่ขอลองชิมอันนึงนะคะ
นม
เป็นรสกลิ่นนมเนาะอุ้ยนี่เป็นเค้กด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ
ให้หนูกินเค้กหน่อยจ้ะ
อันนี้เค้กจ้ากินเลยจ้าลูกเดี๋ยวแม่ลองชิมของหนูเอง
แม่
แม่ลองชิมของหนูเป็นไง รสชาติเหมือนกันเลยที่เราเคยกินนั่นแหละ
อืม อืม
เป็นคุกกี้กลิ่นนมเนาะ
อืม
อย่างที่เห็นนี้เลยนะคะ จะเป็นผลไฮไลท์เป็นสีสีมีให้เลือกทั้งหมด6แบบด้วยกันนะคะ ผม Barbie จ้ะ ให้เพื่อนๆดู <laughs> ผมดูผมดิผมเป็นสีเขียว ผมเป็นสีเขียวลูก นี่ตัวนี้อันนี้มันเป็นเหมือนนางเงือกเนาะแบบ Barbie นางเงือกน่ะเนี่ยเป็นแบบ Barbie นางเงือกอะมีผมแบบ มีไฮไลท์ผมหลายสีอะค่ะนะคะเป็นเหมือน Barbie นางเงือกใช่ไหมคะลูกที่เขาจะมีแบบไฮไลท์ผมหลายๆสีใช่ไหมคะ
อืม
เนี่ยมีให้เลือก สีเขียว สีเขียวสีม่วงสีเหลืองสีฟ้าสีชมพูสีเทา แล้วแต่ว่าจะได้สีอะไรเนาะเพราะตัวนี้เขามีติ๊กมาให้เรานะ แม่ก็เพิ่งดูนะเนี่ยว่าเขามีติ๊กมาให้เนี่ยเขาจะเป็นอันนี้ตัวนี้จะเป็นสีเขียวลูก สีเขียวอ่ะสีเขียวเหนียวซับ นี่ประมาณนี้ค่ะ ใครที่สนใจอยากจะไปซื้อนะคะ ก็ซื้อกันได้ที่เซเว่นเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Best Saranya นะคะ เข้ามากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้อง Best Saranya ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
แม่หนูอยากจะเอาลิปสติก อยากจะเอาลิปสติกแล้วว่าแม่
ต้องใส่ลิปสติก ทาลิปสติกด้วยเหรอลูก แค่นี้ก็สวยแล้วนะ แค่นี้ก็สวยแล้วนะลูก